สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาอีกแล้วจ้าว่าสีชมพูอวยรวย มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาตำ ตำอันนี้จ้ะตำกุ้งสดค่ะ ใส่ข้าวปุ้นค่ะพี่น้องมันเครื่องเครื่องเคียงเคียงผสมบ่เป็นเครื่องเคียงก็ผักค่ะก็ผัก อ่าเริ่มมือตำเลยค่ะวิธีตำเลยค่ะเด้อพี่น้อง ตำเผ็ดๆเลยค่ะ กระเทียมค่ะใส่กระเทียมด้วย กระเทียมเกลือ ใส่เกลือหลายนิดนึงเพราะ ไม่มีน้ำปลาน้ำปลาเบิดค่ะ อืม <laughs> พริกกระเทียม ตำพริกแห้งจ้ะพี่น้อง อืม ฟังเสียงตำโคกดี หาผัวบ่ยาก สมัยก่อนเขาเจ้าเว้าพี่น้อง เขาเจ้าสิไปขอลูกไผ่เขาเจ้าไปฟังเสียงโคก ผู้ใดตำโคกดังๆที่ที่เขาเจ้าเอิ้นคนขยัน ผู้ใดตำสิ หาผัวยากค่ะบ่มีผู้ไปขอขายบ่ออก ย่านบ่ได้ผัวแต่น้อยๆก็เลยฟัง ตำได้เก่งได้ตำบักพริกเก่ง น่ะเครื่องเคียงค่ะพี่น้องเครื่องเคียงเคียงผสม มะนาว ใส่เป็นผู้เฒ่าเบาผู้เฒ่าเอาสู่ฟังตะกี้ตำ เยิบเยิบบางสิผู้ใดสิมาขอเป็นเมียเพิ่นว่า ก็เลยจำเอาคำนั้นก็เลย เกิดติดเป็นนิสัยพี่น้อง อืม ทีนี้ก็เอาเครื่องลงค่ะเนี่ยข้าวปุ้นแครอทนิดนึง หอมเครื่อง เครื่องผสมค่ะพี่น้องเครื่องผสม ข้าวปุ้นค่ะ มะเขือเทศบักนาวกระเทียม ว่าได้มีอย่างหลายเลยพี่น้องทีนี้ก็กุ้งเลยอ่ะกุ้งกุ้งสดๆเลยพี่น้อง ใส่กุ้งสดๆเลย so เครื่องผสม น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง บ่มีน้ำปลามื้อนี้ มื้อนี้ค่ะน้ำปลา น้ำปลาร้าใส่หมดเลยเข้มละงานนี่ละกินเองนี่ละ เข้มบ่เข้มก็กินเอง พี่น้อง ยั่วยั่วเลยบาดบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย เฮาตำพริกกระเทียม แล้วเฮาก็มายั่วยั่ว เครื่องใส่กันเลยพี่น้อง วันนี้กุ้งไม่ให้เด้งค่ะเอากุ้งสดๆเลยมื้อนี้ คืออยากกินของสดๆมื้อนี้ แช่เครื่องดื่มไว้ขวดนึงถ้ามากับแกล้ม อือ ซีมสตัวบัดพี่น้องจ๋า มันสิพอดีบ่ ฝีมือระดับนี้พี่น้อง บ่เคยพลาด ยายเฮ็ดหยังกิน บ่เฮ็ดโดน บ่เฮ็ดพี่รีตอนบ่เฮ็ดพี่ลาบพี่ไล่ มันบ่แซ่บเฮ็ดคักมันบ่แซ่บอันนี้ก็เทลงเลยบัดเทลงน้ำผักเลยพี่น้องบัด ตำกุ้งสดวันนี้ค่ะ เบิ่งดูพี่น้องบัดนี้ ดูค่ะน่ากินไหมคะลองดู ค่ะบออืมมานามามาแซ่บๆนั่งกับพี่น้องสิกินต่อละบัดนี้ คลิปเฮ็ดตำกุ้งก็ไว้เท่านี้ก่อนค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าสิเจอกันใหม่หาเนี่ยมาสู่หมู่เบิงใหม่สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ตำกุ้งสดวันนี้แซ่บเวอร์ค่ะ